สวย อิลาละอิลาอิลาอาอิลาละ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TJ รีวิวหนังอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมจากคลิปรีวิวก่อนๆก็คือลูกพี่ลูกพ่อนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ครับผมก็ถือว่าได้โอกาสทำคลิปแล้วนะครับผมได้กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง อีหล่าเอ๋ยนะครับผมภาพยนตร์ของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับผม ก่อนที่เราจะมารีวิวกันเนี่ยเรามาขอพูดถึงความรู้สึกกันก่อน นะครับผม มา ก่อนความรู้สึกที่จะรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ขอพูดถึง จุดดีจุดด้อยไปก่อน นะครับผม คือจุดดีของภาพยนตร์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันครบรสดี นะครับผมมีทั้งเศร้ามีทั้งฮามีทั้งตลกมีทั้งดราม่านะครับ มีทั้งดราม่าแล้วก็ที่สำคัญคือมีเพลงประกอบด้วยนะครับผมแต่ละตอนที่มีเพลงออกมาก็รู้สึก ม่วนอีหลีนะครับผมส่วนข้อเสียภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็ ด้วยความเป็นหนังของพี่เอกชัยศรีวิชัยอยู่แล้วเนาะถ้าใครที่แบบว่า เป็นคนกลางนะครับผมแล้วมาดูหนังเรื่องนี้ ถ้าใครที่ฟังอีสานไม่ออกก็จะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ นะครับผมแล้วในเรื่องนี้ก็มีภาษาใต้ด้วยแต่ว่าจะมีนิดเดียวนะครับผมใครที่ฟังไม่ออกเลยภาษาอีสานเนี่ยก็ ถือว่ามีปัญหานะครับผมก็ต้องอ่านซับข้างล่างก็ถือว่ามีปัญหาในช่วงนี้ก็ทำให้หนังไม่ค่อยม่วนเท่าไหร่นะครับผม ก็ข้อเสียมีแค่นี้นะครับผมมาเรามาพูดถึงความรู้สึกกันเลยดีกว่า ความรู้สึกของภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกว่าอยู่ในกึ่งที่ ผมรู้สึกว่าสนุก เพราะว่าผมเป็นคนอีสานนะครับผมแต่ว่าผมเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าพ่อแม่ผมเป็นคนอีสานผมรู้สึกว่า ผมดูหนังอีสานมาเนี่ยผมฟังออกนะครับผมว่าพูดอะไรกันผมรู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่สนุก สนุกมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่ เขาได้เปลี่ยนตัวจากครูเต้ยมาเป็นพี่ตูมตามเล่นเนี่ยก็ พี่ตูมตามก็เล่นได้เก่งมากนะครับผมแล้วที่สำคัญคือในเรื่องนี้ก็ มีไข่มุกด้วยรู้สึกว่าสนุก ดำเนินเรื่องดีๆแล้วก็ที่สำคัญคือขาดคนนี้ไม่ได้ก็คือ พี่ตั๊กแตนชลดานะครับผมได้เล่นได้สนุกมากนะครับผม คือหนังเรื่องนี้ มีครบรสจริงๆนะครับผมมีทั้งสนุก ฮาดราม่าเศร้ามีเพลงประกอบผมถือว่า เป็นสไตล์ของพี่เอกชัยอยู่แล้วนะฮะที่เอาเพลงมาใส่ในหนังเนี่ยไม่แปลกครับผม และที่สำคัญคือมันทำให้หนัง เท่าที่ดูมาเนี่ย ถามว่าจะมีจุดช่วงไหนที่แบบพีคไหมก็ มันก็ไม่มีนะผมหนังพอเดาทางได้อยู่แต่ว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าดูหนังอีสานรู้เรื่องหรือว่า สนุกไปกับมันหัวเราะไปกับมันเนี่ยเราจะดูได้เพลิดเพลินตั้งแต่ต้นยันจบเลยผมรู้สึกว่าสนุกมากๆเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมใครที่ฟังอีสานออก ก็ช่วยสนับสนุนหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับผมสนุกจริงๆนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะฮะ นะครับผมสนุกจริงๆแล้วก็ สำหรับตัวผมเนี่ยถามว่าสำหรับตัวผมเนี่ยความรู้สึกที่ได้ดูเนี่ย มีจุดไหนที่รู้สึกเบื่อไหมก็มีครับผมมีสำหรับตัวผมนะแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่าแต่ตัวผมไม่ค่อยฟังอีสานออกแต่ว่ามันก็มีจุดช่วงที่น่าเบื่ออยู่แต่ว่า ถามว่าหนังทั้งเรื่องเนี่ย พอได้ไหมพอได้ครับผมหนังสไตล์พี่เอกก็พอได้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ได้นักแสดงที่แบบว่า นี่ แฟนคลับเยอะก็คืออย่าง พี่ตั๊กแตนชลดานะครับผมก็ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมมาเล่นเรื่องนี้ก็ เก่งมากครับผม ก็ได้พี่ไข่มุกมาเล่นตูมตามมาเล่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ นักแสดงหลายๆคนที่ผมยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่ามาสร้างเสียงฮาได้สุดยอดจริงๆนะครับผม เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นหนังแนวอีสาน ที่ บ้านๆนะครับผมดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆไม่น่าเบื่อไม่มีจุดเอียงไม่มีจุดอะไรนะครับผมก็ ถือว่าหนังพอได้ครับผมหนังพอได้สำหรับตัวผมนะผมคิดว่าพอได้แต่สำหรับคนอื่นถ้าใครที่คิดว่าดูมาแล้วใครคิดว่าสนุกก็คอมเมนต์นะครับผมใครที่คิดว่าไม่สนุกก็คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าหนังเรื่องนี้ให้กี่คะแนนกันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มให้คะแนนกันเลยดีกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่8 เต็ม 10นะครับผมสำหรับคนเป็นคนอีสานที่ฟังหนังอีสานออกแล้วอ่ะ แล้วก็สนุกจริงๆอ่ะนะครับผมผมเลยให้อยู่ที่8 เต็ม 10 คะแนนและสำหรับใครที่ให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมมีส่วนร่วมได้นะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมเพื่อมีกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่าจะมา react อะไรก็โปรดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย